เฮ้ยใส่ใส่ใส่แกล้งอาโบแกล้งอาโบแกล้งอาโบเดี๋ยวผีมันเดินกลับ
ยายายา
ไม่ยานไม่ยานแกล้งอาโบเว้ยแกล้งอาโบ
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่แบบ
แล้วกูใส่แล้วกูติดไงกูใส่แล้วกูติดไงเอฟ ใส่เร็วรีบใส่ ไม่เป็นพวกเดียวกัน
โอ้ยเฮีย
<laughs> โหหลอนแล้ว
ไอโฟนเล่นอะไรเฮียกูอยากสำรวจไอ้ควย
เดี๋ยวค่อยมามาพร้อมกัน
เออมาใหม่มาใหม่กูอยากกูชอบใหม่ทำไม
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่หมุนเลยสัส ไม่หมุนเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นอโปยอโปยังไม่รู้เลยไอ้เฮียว่าว่าเรา
ถ้าแบบว่าปลากอมันโดนแน่
อ๋อถ้า warp ศพมาคือมันจะมาฆ่าที่เรือนี่เลยปะ
เป็นผีอ่ะพวกพวกเราใส่หน้ากาก
มึงบอกมึงมึงมึงบอกให้อโป warp ดิกดกดไมค์ในดิสอะ
โปโป warp เร็วโป เฮ้ยเราไม่จะตายเลยได้เลยคอนเทนต์จะดูนะ
<laughs>
โป warp เร็วหาทางไม่เจอ
เฮียแม่งไม่โผล่
warp เร็ว warp เร็ว
เฮียโคตรเฮียเลย
ไอ้เหี้ยตายห่างหมดเลยเหรอวะ
เออ โดนหน้ากาก
โดนอะไรกันวะไอ้เหี้ย
คือใส่หน้ากากกันพร้อมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโฟนนะไอ้ใส่หน้ากากไอ้เหี้ย